HacLiT。うん。
อืม
で、気になって来ちゃったわけ？
แล้ว เราก็มาที่นี่เพื่อสนองความอยากรู้ของเธองั้นสินะ <laughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้เราอยู่กับ OshiRabu:Waifusoverhusbandos Love or Die นั่นเองนะครับผม โอ้โห ต้องเน้นเสียงว่า die นะ อยู่กัน part ที่สองแล้วนะครับ วันนี้เรามาหาอ่าเลนแน่นอน <laughs> เหมือนอากุรุจะแอบตามเลนมานะ เออ แล้วก็มาคนเดียวไม่ได้ต้องมาชิโนะด้วย แล้วก็ดูทรงแล้วเหมือน part ที่แล้วผมจะพูดไปว่าเป็นร้านเสริมสวยใช่ไหม แต่นี่มันเป็นแบบเหมือนร้านนวดมากกว่า ดูดิ เออมีเตียงนอนด้วย น่าจะร้านนวดนะครับ ร้านนวดแบบนวดเสริมสวยอะไรประมาณนี้นะครับ มาเรามาดูกัน ขณะที่เรารอ อ่า รอรอนัดเนี่ย ชิโนะก็เงยหน้าขึ้นมองฉัน พร้อมกับทำตาดูสนุกอยู่หลังแว่น <laughs> ไอ้นี่ก็สนุกได้ตลอดทุกที เออ ชอบแกล้งอ่ะ
だ、だって、
ก็
シノが言ったんじゃない。
เป็นคนที่บอกว่าสิ่งต่างๆเนี่ย
エステなら自然と手が触れ合うし、
สามารถทำได้จริงที่ร้านนี้นี่
恋人にはないときめきに二人はそのまま、
แต่ผู้คนก็สามารถเคลิ้มไปกับบรรยากาศได้
とかなんとか。
และก่อนที่พวกเขาจะรู้ตัว ฉันก็คิดว่านั่นคือตอนที่เธอน้ำลายไหลแล้ว ก็คือมันมันเคลิ้มจัดจนแบบนอนน้ำลายไหลเยอะอย่างเงี้ยนะ ใช่ไหมที่จะสื่อ
まあ、そういうこともあるよね。
ก็ มันก็มีเกิด มีก็มีเกิดบ้างนะเออ จิโนะเอามือจับคาง ดวงตาเป็นประกายขณะที่เธอยิ้มมาหาฉัน <laughs> มิตรภาพของฉันกับชิโนะเนี่ย เกิดมาจากเกิดมาจากความคลั่งไคล้ในอนิเมะและมังงะร่วมกันเป็นเวลาหลายปี แต่ไม่นานมานี้เนี่ย เธอกลับสนใจในความสัมพันธ์ของฉันกับเลน และดูเหมือนจะสนุกกับการแกล้งฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย <laughs> เมื่อฉันเล่าเรื่องการฝึกงานให้เธอฟัง เธอก็เริ่มหลอกล่อฉันทันทีด้วยคำแนะนำที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องที่น่ากลัว เกี่ยวกับเรื่องที่น่ากลัว เออ เริ่ม เริ่มไม่ไว้ใจ
部屋干し様と錦様ですね。
คุณฮายาโฮชิ
今回は
และคุณนิชิกิสินะคะ
お二人のご希望ということでよろしいでしょうか。
วันนี้ที่พวกคุณนัดใช่ไหมคะ อ๋อ อันนี้พนักงานครับ ทันใดนั้นพนักงานก็ปรากฏตัวด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตรและถือคลิปบอร์ดอยู่
あ、あ、はい。
อ่ะอ่ะใช่ค่ะ
あ、
อ่ะ
できれば二人一緒でお願いします。
วันนี้ก็ขอฝากตัวด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ อืม
かしこまりました。ではこちらのヒアリングシートに。
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นตอนนี้รบกวนพวกคุณกรอกแบบสอบถามนี้หน่อยนะคะ อ่า แบบสอบถามมากรอก อ่า เอามาน้ำมากรอกมากรอกเดี๋ยว พวกเราเอากระดาษมาจากเธอ แล้วฟังเธออธิบายเกี่ยวกับร้านเสริมสวย และการรักษาของพวกเขา จากนั้นเธอก็หายไปเพื่อชงชาให้เรา มีเพลงผ่อนคลายสบายๆ ดูเหมือนจะมีคนไม่กี่คนที่ อ่า ได้รับการรักษาในที่ส่วนตัวที่มีม่านกั้นหลายห้อง และผ้าม่านผืนหนึ่งเนี่ยก็เปิดออกเล็กน้อย และผ่านช่องว่างนั้นเนี่ย ฉันเห็นผมสีบลอนด์ที่ผิวสวยแวบหนึ่ง อ่า คนนั้นน่าจะอากุรุ เอ้ย เลน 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 <laughs> อากุรุอะไร แซงทำเป็นสนใจโฆษณามอยเจอไรเซอร์บนผนัง และฉันก็ลุกขึ้นเดินไปที่ที่ฉันได้เห็นวิวที่ดีกว่า ที่ฉันสามารถได้เห็นวิวที่ดีกว่านั่นเอง
あれが例の浮気相手？
<laughs> มาทั้งคู่เลยนะ เดี๋ยวนะ ถ้ากด <laughs> ดูหน้า ชิโนะนี่คือยิ้มแล้ว อืม ผู้หญิงคนนั้นสินะ เอ้ย ผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่านั่นนะ
そう。
ใช่
レンの中学の先輩、
คนนั้นคือรุ่นพี่ที่ทำงานของเรน
有働愛羅さん。
อุโดไอดะ ไอไอละ อุโดไอละ ไอละซัง อุ้ย อื้อหือ น่ารักจัด อุ้ย น่ารักอะ แบบ ดู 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 ดูชุดก่อน โอ้ ดูชุด คือ ส่งกันเป็นร้านนวดนะ ผม ผมชอบชุดเลยอะ จิโนะเดินเข้ามาหาฉัน เสียงเธอเบาลง และฉันก็พยักหน้าเมื่อเธอมองผ่านช่องว่าง ฉันเห็นเลน อ่า เมื่อ เมื่อมองผ่านช่องว่างเนี่ย ฉันเห็นเลนสวมเครื่องแบบของร้าน และยิ้มขณะที่เธอฟังเด็กสาวที่โตกว่า แม้ว่าการแต่งหน้าแบบธรรมชาติจะปัดฝุ่นใบหน้าสวยๆของเธอ และผมของเธอที่มัดไว้อย่างเรียบร้อย ผู้หญิงคนนั้นก็ยังเปล่งประกาย พร้อมกับความเย้ายวน อื้อหือ ดูน่ารักอะ
これ使ってるの見たことある。
ฉันเคยเห็นคนทำแบบนี้มาก่อนอะ
光当てるやつだよね。
มันใช้แล้วจะทำให้ อ่า อะไรผิวขาวขึ้นใช่ไหมคะ
そうね。でもあんまり強いと肌痛めちゃうから。
ใช่แล้วล่ะ แต่ถ้าใช้มันมากไปเราก็
だからほら、
จะทำให้ผิวระคายเคืองนะ
こんな風にオイルを使って。
เพราะงั้นแล้วเราถึงใช้น้ำมันอย่างนี้ล่ะ อ๋อ เป็นการสาธิตเนาะ ดูเหมือนว่าเธอจะอธิบายเกี่ยวกับเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆให้เธอฟัง ไอราซังเนี่ยจับมือเลนแล้วก็ อ่า เธอก็ราดน้ำมันลงไป การได้เห็นทั้งสองคนยิ้มให้กันและจับมือกัน ทำให้ใจ ทำให้หัวใจฉันเนี่ยแทบหยุด อะไรอะ ไม่ใช่ดิ ทำให้แทบจะหยุดหายใจเลย เออ
いい雰囲気じゃん。
ดูนั่นสิ
美人だし、レンちゃん好きそうなタイプじゃない？
เธอสวยมากเลยล่ะ ไม่คิดว่าเธอเป็นแบบที่เลนชอบบ้างเหรอ ฉันกัดริมฝีปากเบาๆ หัวใจของฉันสั่นสะท้านในอก และคิ้วของฉันก็ขมวดเข้าหากัน
レンのことは信じてるけど、
อืม
でも。
เชื่อใจเลนนะ แต่ว่า แต่เห็นแบบนี้แล้วมันก็เริ่มหวั่นๆ จะโดน เอ็น ที อาร์ ไหมเนี่ย ทั้งสองคนดูเหมาะสมกันมากเลยอะ
私といる時より、なんか恋人同士っぽいような。
พวกเขาเนี่ยดูเหมือนแฟนกันมากกว่าตอนที่เลนอยู่กับฉันซะอีก อารมณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้พุ่งพล่านในตัวฉัน และฉันก็เอามือกดไปที่หน้าอกของฉันราวกับจะเก็บมันไว้ ฉันรู้ว่ามันไร้สาระที่จะอิจฉาเรื่องแบบนี้ แต่ก็ยัง
早星様。
เออคุณฮายาโฮชิ เออจะ
ああ、す、すみません。
เออขอโทษค่ะ <laughs> นี่เขามาตามแล้วเขามาตามนะ เออ หายหายกันไปหมดเลย ฉันสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงเรียกชื่อ เมื่อหันกลับไปฉันพบผู้เชี่ยวชาญด้านความงามมองฉันอย่างน่าสงสัย ฉันฝืนยิ้มแล้วกลับไปนั่งข้างชิโนะ พยายามทำตัวให้ปกติที่สุด <laughs> ชิโนะบอกโอ้เห็นเห็นแล้วแน่เลย เออ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไร ปั๊บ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 อ๋อ ถูกแล้วถูกแล้วแสงปรับอารมณ์ค่อยๆส่องสว่างในห้องที่สลัวสลัว ไม้ประดับถูกจัดวางอย่างมีกลยุทธ์ และทั่วพื้นมีสีเบจอันสง่างาม
これは作画の参考になりそう。
อืม นี่มัน
カメラ持ってくればよかったな。
มีแต่ของดีๆให้ใช้อ้างอิงนะเนี่ย น่าจะเอากล้องมาด้วย อันนี้จะทำงานตลอด <laughs> ไปไหนก็จะหา reference ให้ได้นะ เออ มองชิโนะจากมุมห่างตา ฉันถอนหายใจกับตัวเองขณะที่เธอเข้ามาในห้องด้วยความตื่นเต้น ดวงตาเป็นประกายนะ ฉันวางกระเป๋าและผ้าคลุมไหล่ลงบนตะกร้า อ่า ตะกร้าบนเตียง และหยิบกระดาษชั้นในที่วางอยู่ข้างๆ กระดาษชั้นใน กระดาษชั้นในคืออะไรวะ เออ แล้วบ่นพึมพำกับตัวเองเกี่ยวกับกางเกงชั้นในที่บอบบาง
ねえ、
เออ
これってほぼ裸じゃない？
นี่เรากำลังจะโป๊อยู่ที่นี่งั้นเหรอ ต้องโป๊ด้วยเหรอ
そりゃそうでしょ。全身コースなんだから肌出さないと。
ก็ใช่นะสิ เราเลือกทรีทเมนต์ทั้งตัวนะ ทำไม่ได้หรอกถ้ายังสวมเสื้ออยู่
それはそうだけど。
ฉันก็เข้าใจอยู่หรอก แต่ว่า ฉันพึมพำมองออกจากหลังม่าน แล้วก็แน่นอนว่าชิโนะไม่พลาดโอกาสที่จะแกล้งฉัน เรียกฉันอย่างร่าเริง
ふーん。
อื
さては、
ม
レンちゃんが他の女の裸見るのが嫌なんだ。
อืม เพราะงั้นแล้วเธอก็ไม่ชอบให้เลนไปเห็นผู้หญิงผู้หญิงคนอื่นโป๊อย่างนั้นสินะ
そ、
จะ
そんなことないけど。
ไม่ใช่ซะหน่อย ไม่ใช่นะ เออ เพื่อหลีกเลี่ยงคำถามของเธอ ฉันวางมือของฉันไว้บนสุดของฉัน พร้อมที่จะถอดมันออก ทันใดนั้นฉันก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคย มันดังขึ้นเรื่อยๆ เมื่อฉันเข้าใกล้ห้อง เมื่อมันเข้าใกล้ห้องของเรา แล้วก็ไปหยุดที่ไหนสักแห่ง ใกล้กับห้องข้างๆเรา มันยากที่จะมองเห็นได้ชัดเจนผ่านม่านหนาๆ แล้วก็มีอะไรอะที่กลบเสียงที่อู้อี้ผ่านเข้ามา
今日はお疲れ様。
เฮ้ย
ご褒美にだけど少し施術してあげる。
นี้ทำได้ดีมากนะ อยากจะให้ฉันนวดไหม เออ นวดแบบบ้านๆสไตล์บ้านเนี่ยออนเฮา
本
ได้เหรอ
当？嬉しい。
ดีใจจัง นวด
ほら、そこに座って。
เอ้า นั่งตรงนี้สิ
さっき説明したオイル使うから。
เดี๋ยวฉันจะทาน้ำมันที่ฉันบอกไปก่อนหน้านี้นะ เฮ้ย อย่าบอกนะ ถ้าไอ้นี่แบบเราปะเนี่ย นวดแบบเรา
アイラにしてもらうの好きなんだよね。
เย้ พี่เนี่ยนวดได้เก่งสุดๆไปเลยนะ ฉันกับจิโนะมองหน้ากัน และ เอ่อ เธอก็ยักไหล่เล็กเล็กน้อย แล้วก็เอานิ้วชี้ที่อะไรอะ นิ้วชี้แตะที่ริมฝีปาก สายตาของฉันเนี่ยจับจ้องไปที่กางเกงชั้นในกระดาษที่ยังวางอยู่บนเตียง
これって。
อย่าบอกนะว่า แก้มของฉันแดงแล้วก็นึกภาพตาม <laughs> แน่นอนว่าอาจจะเป็นสถานการณ์ทำงานแบบมืออาชีพ แต่ถึงอย่างนั้นภาพในจิตใจของผู้หญิงอีกคนหนึ่ง อีกคนที่สัมผัสร่างกายที่แทบจะเปลือยเปล่าของเลน อ่า แล้วก็ของเลนใช่ไหมเออ และฉันก็กัดริมฝีปากอย่างแรงเพื่อพยายามปัดเป่าความคิด แต่นั่นไม่ได้หยุดเสียงที่เล็ดลอดเข้ามาจากอีกด้านหนึ่งของผ้าม่านเลย <laughs> หืม
レンかわいい。熱くなってきたでしょ。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นจะทำอะไรกัน เลนเราเนี่ยน่ารักจังเลยนะ นี่เพิ่งจะ warm up เอง อุ้ย
気持ちいい。
รู้สึกดีจัง เออเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ฉันกลืนไปกับเสียงกระซิบของเธอ ฉันหลับตาแน่น ปอดของฉันปวด และริมฝีปากของฉันเนี่ยก็ อ่า ถูกอะไรอะถูก อ่า กัด กัดริมฝีปาก เออ แล้วก็แบบ พยายามมาเคี้ยวมันแบบเอ้ยไม่นะ อะไรประมาณนั้น ทันใดนั้นเสียงครางก็ดังขึ้นข้างหูฉัน อุ๊ย <laughs> ชิบหายแล้วทำอะไรกันเนี่ย
やっぱりダメ。
อย่างนั้นไม่ได้นะ <laughs> มีคนมาห้ามแล้ว อาจารย์เองตัวเอ๋ จ้าเองตัวเอ๋ว่าไง ฉันเลื่อนม่านไปข้างหลัง ฉันเผชิญหน้ากับเลน ดวงตาของเธอเนี่ยเบิกโตด้วยความประหลาดใจ ตรงกันข้าม กับที่ฉันจินตนาการไว้ เธอแต่งตัว เอ่อ อะไรอะแต่งตัวอยู่ในชุดสปาอยู่เลย โอ้ ข้างเธอที่นั่งอยู่ ไอ้รัดสั่งนะ สวมชุดกระโปรงชีฟองสตีลลอยน้ำ แล้วก็อะไรอะ เสื้อเสื้อแบลบัลเลลอะ ดูดูตกใจไม่แพ้กันเลย ในฉากนี้เนี่ยฉันเห็นว่าพวกเขาเนี่ยนั่งอยู่บนเก้าอี้ตรงข้ามกันและไอราสั่งเนี่ยก็จับมือเลนอยู่
え？
อะอย่าบอกกันนวดมือเฉยๆ
あ、アクル？
อะอะคุณลูก
どうしてここに？
มาทำอะไรที่นี่เนี่ย เธอเงยหน้าขึ้นมองฉันดวงตากลมโตราวกับลูกหิน แล้วก็ไอราซังเนี่ยก็มองฉันด้วยความสับสนโดยที่ โดยไม่ปล่อยมือจากเลน
うん、
เออ
ハンドマッサージだね。
แค่นวดมือเองเหรอเนี่ย <laughs> อันนี้ชิโนะแบบเอ้ยโอ้ยโถทำไมไม่สนุกกว่านี้เนี่ย
シノまで？
มีคนตบมุก
どうしたの？
ชิโนะก็ด้วยเหรอ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ถ้าเป็นไปได้ตาของเลนก็เปิดกว้างขึ้นเมื่อชิโนะโผล่มาจากข้างหลังฉันชิโนะหันมายิ้มแห้งๆให้ฉัน <laughs> อะไรกัน
なんだ。手だけ。
แค่นวดมือเองเหรอ
てっきり全身やってるのかと思った。
ฉันนึกว่านวดตัวอยู่ให้อยู่ซะอีกเออ จู่ๆฉันก็อายที่ฉันเข้าใจผิดฉันซ่อนหน้าไว้หลังมือ ฉันหลบสายตาจากมือที่เปื้อนน้ำมันของเธอฉันไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อแต่ก็กลับขึ้นมามือเปล่า จากนั้นแล้วเนี่ยไอราซังก็เงยหน้าขึ้น รอยยิ้มอ่อนโยนกระจายไปทั่วใบหน้าของเธอ อุ้ยไอระน่ารักมากอะ
レン、もしかしてこちらの人。
เลนหรือว่าเธอรู้จักคนพวกนี้งั้นเหรอ
あ、う
เออใช่
ん。アクル。
คนนี้อากุลุ นี่
じゃあ彼女さん？
แล้วนี่คือแฟนเธอสินะ เธอยืนยันพนักงาน พันหน้าขึ้นลงเออแล้วก็ทักทายฉันอย่างสุภาพ อ๋อแก้ความเข้าใจผิดอืม
あ、
เออ
ごめんなさい。
ขอโทษนะคะ
お邪魔してしまって。
ที่ทำให้วุ่นวายแบบนี้ อุ้ย คือ อากุรุเขาแบบยังไงอะคือเจอคนน้อมน้อมมาแล้วทำตัวไม่ถูกน้อมน้อมกลับครับเออเออเออ เออขอโทษด้วยนะคะเออ ฉันก็หัวกลับไปหาไอราซังที่ดูไม่สะทกสะท้านกับสถานการณ์ทั้งหมด และกำลังจะแนะนำตัวเองอย่างถูกต้อง แต่ว่าเลนก็พูดแทรกขึ้นมา
だけど、
แต่ว่า
なんでここにいるの？
พวกเธอมาทำอะไรกันที่นี่ล่ะ
えっと、
เออ
それは。
<laughs> จะบอกไว้ว่าแอบตามมาก็ไม่ได้นะเออ ฉันก้มลงแล้วก็หลีกเลี่ยงการจ้องมองที่อยากรู้อยากเห็นของเธอ
どうしよう。
บ่าย
今更勘違いして邪魔したなんて言うの
ที่
恥ずかしいし。
มันอายที่จะยอมรับความจริงซะอีกเออ
さっきダメって言ってなかった？
ฉันได้ยินเธอตะโกนอะไรสักอย่างด้วยอ่ะ <laughs> ไม่ไม่มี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 เออไม่ไม่ได้พูดอะไรเลยไม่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 เลยไม่เลยอาจจะรู้ไม่ได้พูดอะไรเลยเออฉันรู้สึกจนมุมแล้วก็เลนใช้นิ้วแตะที่ริมฝีปากของเธออย่างใช้ความคิด จากนั้นหลอดไฟก็สว่างขึ้นที่หลังตาของเธอและเธอก็ยิ้ม <laughs> แบบปิ้งปิ้งอืมอ๋อ
あ、
เออ
もしかしてやきもち？
ที่เธออิจฉาและแอบตามฉันมาละสิ
ち、違うの。
ไม่ไม่นะ
レンが迷惑かけてないか心配になって。
ฉันแค่ ฉันแค่กังวลว่าเธออาจจะมีปัญหา อ่า ผู้คนได้นะ ทำไมไม่ใช้คำว่า customer วะ
ねえ、迷惑かけてなかったよ。
อืมอะไรกัน
むしろエステティシャン興味あるかも。
จะไม่มีปัญหาอะไรสักหน่อยที่จริงฉันก็รู้สึกสนใจในการเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความสวยงามมากนะเออ อ๋อสนใจในเรื่องนี้อยู่ ก็ก็จริงเพราะ พาที่แล้วก็บอกอยู่ว่าเอ้ยสนใจแล้วก็เคยมาทำงานที่นี่แล้วด้วยเนาะ ถ้าทัศนคติที่ไม่แยแสของเธอเนี่ยทำให้ฉันหยุดไปชั่วคราวก่อนที่ฉันจะหยุดมันเนี่ยคำพูดของ คำพูดก็หลุดออกมาจากปากฉัน
え、そ、
เออ
それはダメ。
เออนั่นนั่นไม่ได้นะ ก็ก็คือไม่ให้ทำไม่ทำงาน <laughs> ไม่ให้ทำงานไม่ไม่ไม่ให้ทำ
なんで？
เอ๊ะทำไมอ่ะ
ダメなものはダメ。
ไม่ได้ก็คือไม่ได้
それ以外なら何でもいいから。
อย่างอื่นอะได้หมด อืมได้หมดถ้าสดชื่นนะนะ ฟังดูเหมือนเด็กๆเป็นการบอกเธอถึงสิ่งที่เธอทำได้แล้วก็ทำไม่ได้กับชีวิตของเธอแต่เมื่อฉันได้พูดออกไปแล้วฉันก็อาจจะยอมรับ มัน อืม ฉันจับมือ ฉันจับเธอไว้สุดแขนด้วยมือทั้งสองข้าง ฉันหันหน้าหนีเพื่อพยายามซ่อนแก้มแดงๆไว้
何でもいいの？
อะไรก็ได้เหรอ
モデルでも美容師でも学校の先生でも？
นางแบบก็ได้เหรอช่างทำผมหรือครูก็ได้งั้นเหรอ
うん、
อืมใช่นั่นแหละเออ
もちろん。
ฉันกำลังจะบอกเธอว่าเธอเป็นอะไรก็ได้ที่เธอชอบแต่เธอ อะไรอะแต่เธอ กลับพลาดท่า
じゃあアクルのお嫁さんでも？
อืม แล้วภรรยาเธอล่ะเป็นเมียเธอเออภรรยากัน
もちろん大歓迎よ。
แน่นอนยินดีเอาเอา <laughs> เอาได้เหรอ ไอ้ part ที่แล้วยังเห็นบอกว่าเอ้ยไม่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 ก็แค่แค่จะบอกแค่จะบอกแต่งงานกับ อะไรอะกับไอ้ husbando ของมันอะเออ <laughs> เออทันใดนั้นห่วงฉันก็หักขึ้นแล้วก็หายใจไม่ออกความเงียบปกคลุมรอบตัวเราแต่ เป็นเสียงเดียวที่ได้ยินจากเสียงเพลงประกอบของร้านทำผม เสียงหัวเราะแห้งๆเล็ดลอดออกมาจาก ปากที่ อ้าค้างของชิโนะ ขณะที่ไอระซังเนี่ยก็จ้องมาที่เรา แล้วก็มีเลนที่จ้องมาที่ฉัน ตาเป็นประกายเหมือนเพชร อะ
あ、
<laughs> เหมือน <laughs> ไหลไหล
お嫁さん？
เดี๋ยวนะ ภรรยาก็เหรอ <laughs> แปลว่าไหลไหลตามมาหมดเลยดิแบบ คือบอกเป็นอะไรก็ได้นี่ไงเป็นเมียเลยเป็นเมียได้ไหมได้นี่เรียบร้อย
やったー、
<laughs>
アクル大好き。
อากุรุรักนะ รักเธอสุดๆอุ๊ยโอ้โห คือกระแทกสั่นแขนของเธอ คือกระแทกสั่นแขนของฉันขณะที่เธอเบี่ยงตัวมาที่ฉันทันใดนั้นเธอก็ถูกเบียดเข้ามาหาฉันเสียงดีใจของเธอดังกึกก้องไปทั่วห้อง อ๋ออ๋อมันเป็นภาพนี้เหรอ เออ เออ
お嫁さんにしてくれるんでし
เธอจะเป็นภรรยาฉันใช่ไหมล่ะ
ょ？もちろんアクルも私のお嫁さんだからね。
โอ้และเธอก็จะเป็นภรรยาของฉันเหมือนกันแน่นอน ภรรยาภรรยาครับอืมสามีไม่มีนะครับอันนี้เนาะผู้หญิงกับผู้หญิงไงเนาะเออ เธอบีบฉันแน่นขึ้นราวกับจะบิดผนึกคำประกาศของฉันขณะที่สติของฉันค่อยๆโล่งขึ้นฉันพยายามตื่น ไอพยายามดิ้นให้หลุดจากการเกาะกลุ่มของเธออย่างสิ้นหวัง
いや、待って。
ไม่เดี๋ยวสิ
今は言葉のあやで。
ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ ฉันกำลังจะพูดต่อว่าฉันไม่มีความตั้งใจที่จะแต่งงานเลยแต่สายตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสและใบหน้าที่ร่าเริงของเธอทำให้ฉันกลืนคำพูดลงคอ ในระหว่างนั้นเนี่ยไอราซังหันไปหาเลน หันไปหาเลนแล้วก็ อะไรอะ มือของเธอก็กดที่ปากของเธอเพื่อซ่อนรอยยิ้มที่นุ่มนวล <laughs> ยินดีด้วยนะเลน
おめでとう、レン。ずっと彼女さんと結婚したいって言ってたものね。
เธอบอกว่าเธอหมดหวังที่จะแต่งงานแล้วนี่ อ๋อแปลว่าคุยมาก่อนแล้ว อืมขอบคุณนะ
何この言いづらい雰囲気。
อะ ทำไมมันรู้สึกฉันไม่สามารถเถียงกลับได้เลยล่ะ
うむ。
อืม
あーちゃん、とうとうギャルっ子に捕まっちゃう？
ดูเหมือนว่าอาจังเนี่ยจะสบายดีแล้วนะ และก็ติดกับดักของเด็กวัยรุ่นคนนี้จริงๆแล้วด้วย
し、シノまで。
ชิโนะก็เอาด้วยเหรอ ไม่สามารถถอยไปหาชิโนะได้เลย ฉันก็มองไปที่เลน เธอยิ้มให้ฉันดูเหมือนแมวที่จะกินครีม โอ้โห
一緒に幸せになろうね。
ว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะอากุรุ
そ、そんな。
ไม่จริงนะ <laughs> เท่านี้ก็เรียบร้อยอากุรุเสร็จกูนี่ นี่เป็นวิธีที่ฉัน อาคุรุ ฮายาโฮชิ ถูกดึงออกมาจากขุมเมฆแห่งความคลั่งไคล้และนำกลับมายังโลกที่น่าเบื่อ โดยมีลูกบอลและโซ่ล่ามไว้
結
ฮะ ใครอะ
結婚。
เคโคชิโนะพูดเหรอ เคโค แต่งงานงั้นสินะ เสียงพึมพำเงียบๆดังขึ้นภายในอะไรภายใต้บรรยากาศเฉลิมฉลองเฉลิมฉลองในห้อง อุ๊ย <laughs> สวัสดีครับ อะไรอะฉันรู้สึกถึงสายตาที่เฉียบคมจ้องมองมาที่ฉัน ฉันมองไปทางมัน แต่สิ่งที่ฉันเห็นคือรอยยิ้มอันอ่อนโยนของไอระซัง
勘違いかな。
หรือว่า ไม่ได้ ไม่ได้มองมาที่หลังแต่มองชิโนะ อืมบางทีฉันอาจจะคิดไปเอง
ふーん。
อืม แล้วชิโนะมองทำไมอย่างนั้น
しの？
ชิโนะ ฉันเอ่ยชื่ออย่างสงสัยขณะที่เธอเอามือแตะคาง ดูเหมือนครุ่นคิดอยู่ลึกๆ
あ、ううん。なんでもない。
ไม่มีอะไรหรอกอุ้ย ชิโนะอะไร อะไร เฮ้ย อย่าบอกนะส่งสายตาให้ไอระซังด้วยกันแล้วก็แบบอืม spark กันเหรอ เออแต่เพียงแค่มองไปที่เลนขมวดคิ้วด้วยสีหน้าที่แทบจะไม่เห็นจากหน้าเธอ อย่างไรก็ตามฉันคิดว่าฉันสัมผัสได้ถึงประกายแห่งความอยากรู้อยากเห็นที่อยู่ลึกเข้าไปในดวงตาของเธอแล้วล่ะ อ๋อ จบไหม ฮะ โอเคฟัง intro แป๊บนึงครับ
いつまでも続くよ二人の日常は。もう一回何度だってアンコール止まらない。何が出てくるかな、ドキドキのガチャみたい。 In my heart, in your heart, true love heart。世界中が幸福で包まれるようなお話を、切なくなる瞬間さえ大切で、もっともっとたくさん紡いでほしいよ。もうほどけない、もう離さない、運命の糸で二人は結ばれてる。恋のハートのね、もっともっと近づいてよ、幸せの世界へ鳴り響くよ祝福のリンカペ、あちこち手伸ばしてすれ違ってもオンライン、永遠を誓い信じる未来へ。
โอเมนเตโตโอเมนเตโต แล้วใครจะไปรู้ว่ากูสาสคริปต์รอบที่แล้ว ก็นึกว่าจะไม่มี intro แล้ว แปลว่าไอ้ไอ้ part หนึ่งนี่ใส่ฟรีนะ เออ
どうしよう。
ไอ้คือไอ้คือรู้เหนื่อยใจอะไรไม่รู้ แต่ว่าเราก็ต้องขอเพียงจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้ว ใครใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม แล้วก็มาดูกันรอบหน้านะครับว่า <laughs> อ่ะคุณรู้จะเป็นยังไงต่อเนาะ เออ หลุดปากพูดนี่ไงตามน้ำเขา เจอกับดักที่เขาดักเอาไว้ แล้วเสร็จกับดักนั้นอย่างนุ่มนวลนะครับ โอเค แล้วเจอใหม่ part หน้า วันนี้ไปละ บ๊ายบาย